สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มีรถบ้านเดิมๆ สวยๆ สภาพพร้อมใช้งานมาแนะนำกันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis เป็นรุ่นตัวเล็กนะครับ 1.8 เครื่องยนต์ 1,800 ซีซี เป็นเกียร์ออโต้ คันนี้เชื้อเพลิงใช้ได้ 2 ระบบนะครับ เบนซินกับแก๊ส LPG ติดถังโดนัทลงเล่มให้เรียบร้อยแล้ว ภายในสะอาดนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ รถคันนี้ตั้งราคาไว้ที่ 59,000 บาทนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี เบอร์โทรติดต่อผู้ขายจะอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ มีคลิปรีวิวจากผู้ขายนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ได้มาอีกคันแล้วนะครับ มาใหม่ครับ เป็น Toyota อัลติสเล็กนะครับ คันนี้เป็นอัลติสเล็ก ได้เดิมๆเยอะมากเลยครับ เดิมโรงงานเลยครับคันนี้ สีสันโอเคนะครับ 80% มีริ้วรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ตามอายุงาน อันนี้เป็นใช้น้ำมัน 2 ระบบนะครับ น้ำมันกับแก๊ส เป็นเครื่อง 1.8 นะครับ เป็นอัลติสเล็ก เครื่องทน เครื่องอึดประหยัดครับตัวนี้ สวยๆครับ ขับโคตรดีครับคันนี้ พูดได้คำเดียวว่าขับโคตรดีครับ ไม่แพ้รถใหม่ๆได้เลยครับ ประหยัดมากด้วยครับ จะมีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆตรงกันชนเนี่ยครับ พอดีเขาไอ้ทนกระถางต้นไม้ก็จะมีสีแตกนิดหน่อยนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ยางนะครับ ยางใหม่นะครับ นี่ปี 22 นะครับ ปี 2022 ยางเพิ่งเปลี่ยนครับ 4 เส้นเลยครับ ยางใหม่มาก แต่ภายในนะครับ ภายในสวยๆครับ เกียร์ออโต้เบาะหนังนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทดู มีสตาร์ทแล้วนะครับ เครื่องเงียบมากครับ เครื่องโคตรเงียบครับ เครื่องเสียงมีฟังนะครับ เบาะนะครับ ไม่มีขาดนะครับ เครื่องส่งเครื่องเสียงมีให้ฟังครบนะครับ แอร์เอยเย็นหนาวเลยนะครับ พร้อมใช้งานครับ กระจกใช้ได้ครบนะครับ สวยๆ เราเดิมๆโรงงาน พร้อมใช้งาน สนใจติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ